วัสดีครับวันนี้พี่เปามาทำแผ่นแป้งโรตีนะครับแช่แข็ง
จะทอดโร วันนี้อยู่ในช่วงพ่อครัว
ครัวตัวน้อย
นี้นะครับเมื่อกี้ซื้อโรตีนะครับ
ซื้อมาตั้งนานแล้วครับ
ใช่ครับมาจาก แมคโครนะครับเป็นแผ่นแป้งสำเร็จรูปแล้วก็
ใช่
แม็กกี้จุดเตาแล้วนะแล้วก็จะนี่ครับแผ่นแป้งเป็นแบบนี้ นะครับ
ใครอยากกินโรตีมาบ้านพี่เปาได้เลย
เดี๋ยวพี่เปาจะลองทอด
ให้เขาตัว
นะครับ
แล้วก็ใส่นมข้นหวานเนาะ
อ่าเดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับ
แม่เป็นคนใส่
เดี๋ยว
แม่เอาตะหลิวมาให้ เอาตะหลิวมาตักแบบ
ไม่ใช่ตะหลิวเขาเรียกพับพี
อ๋อ
อ่ะ
เอามาใส่
เนี่ยมันเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวพึ่งนะ
น้องเรียกตะหลิวน้องไม่ได้เรียกทัพพี
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวนะให้เตามันร้อนๆก่อน
อันนี้มาเอาอันนี้มาใส่
แผ่นแป้งก็จะกลมๆเอามันยังชิมไม่ได้แป้งยังไม่สุก
น้องชิมดูแล้ว น้องเคยกินแล้ว
อ่ะเดี๋ยวอย่าพึ่ง
ได้ยังได้ยัง
อ่าเบาๆเอาเข้าไปครับ เดี๋ยวดูนะครับ
ให้มันอมน้ำมันใช่ไหม มันติดนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมาอย่ากด เมื่อกี้เป็นผู้ช่วยพี่เปาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมันร้อนขึ้นมาก่อน
ไม่ใช่คนที่ทำนะ
เดี๋ยวทอดก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้นี้ นี่ครับไว้เดี๋ยวนะครับไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
<laughs> เหมือนไข่เจียวไหมครับ
อ้าว รอติดตามชมอีกทีนะครับไปละค่ะสวัสดีค่ะ
ได้